ใน3คดีสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองเกี่ยวข้องกับตัวคีย์สำคัญของทางการเมืองนั้นมีโอกาสที่เป็นตัวแปรทิศทางการเมืองกำหนดในอนาคตได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะ3คดีใหญ่ที่อยู่ในมือของศาลรัฐธรรมนูญในเดือนมกรานี้จะตัดสินกัน
ครับ ครับ ครับ
คดีของคุณศักดิ์สยามชิดชอบคดีของคุณพิธาและคดีของพรรคก้าวไกลครับ
ต้องบอกว่าแผนที่ทางการเมืองในเดือนมกราคมเนี่ย
ครับ
ทุกสายมุ่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ศาลรัฐธรรมนูญเลยนะ
ศาลรัฐธรรมนูญนะเพราะวันที่17มกราคมเนี่ย
เริ่มก่อนครับของคุณศักดิ์สยามชิดชอบ
จะมีการวินิจฉัยอ่านคำพิพากษาแล้วนะ
ครับ
ว่าคุณศักดิ์สยาม ถือให้คนอื่นถือหุ้นไว้เนี่ยเป็นนอมินีหรือไม่นอมินี
ขาดคุณสมบัติการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีตอนนั้นหรือไม่
หรือไม่นะฮะ
แต่ว่าคือขาดไม่ขาดถ้าผลออกมาอะไรมันอาจจะมีผลพวงต่อเรื่องคดีต่อไปอีกนะ
ถูกต้องแต่ถ้าไม่ขาดก็อาจจะมีผลต่อการปรับครม.อีก
ไอ้นี่น่าสนใจ มันเป็นตัวแปรทางการเมืองไหมแต่เขาบอกว่าตอนนี้ทำไมฮะมีอะไร
เป็นตัวแปรเพราะว่า
PM ฝุ่นอะไรแถวตลบไหมยังไง
ตอนนี้มีคือปัญหาก็คือว่าเขาบอกว่าตอนนี้แถวแจ้งวัฒนะเนี่ย
เป็นยังไง
PM 2.5 เยอะกว่าที่อื่น
ฝุ่น
ฝุ่น
เขาเผาป่าหรือไง
ตอนนี้วิ่งกันเยอะ เขาว่างั้นนะใครไปแถวศูนย์ราชการ
แถวไหน เฮ้ยผมดูครับอากาศโปร่งดีนะ
ใครไปแถวศูนย์ราชการต้องใส่หน้ากากนะ เพราะฝุ่นมันเยอะ
ฝุ่นเยอะเหรอ
ฝุ่นมันเยอะ
โอ้อ๋อ
17 มกราคม
จับตา
คดีคุณศักดิ์สยาม 24 มกราคมคดีคุณพิธาถือหุ้นสื่อ
นี่ไงครับ ถือหุ้นสื่อไอทีวีตอนนี้ก็บอกแล้วเรื่องไอทีวีให้ดูประเด็นเดียวประเด็นมรดกน่าจะตัดทิ้งไปประเด็นว่า
คือ
ไอทีวีเนี่ยยังทำธุรกิจสื่อหรือไม่ เรื่องเดียวนะจับตาเรื่องนี้ครับ
นั่นแหละฮะนั่นแหละครับ และก็สิ้นเดือน31 มกราคมนัดวินิจฉัยคดีพรรคก้าวไกลเนี่ยนะกระทำผิดหรือไม่ให้หยุดการกระทำหรือไม่
โอ้โห ล้มล้างการปกครอง ใช่ไหม
นะครับศาลเนี่ยนัดชี้คดีชี้ชะตาคุณศักดิ์สยามถือหุ้นคดีหุ้นบุรีเจริญเนี่ย
ครับ
ตอนนี้นัดเวลาเรียบร้อยแล้วนะ17 มกราคมเวลา 14 นาฬิกาไม่ใช่ฟังหวยออกนะ
แล้วไม่ตอนเช้าศาลประชุมก่อนใช่ไหม
ใช่
คือพอเสร็จแล้วก็อ่าน
คือเวลาประชุมเนี่ย
ครับ
รูปแบบการประชุมของศาลเนี่ยเขาหลังจากนัดแล้วเนี่ยเขาประชุมกันอาทิตย์นี้
ครับ
เขาจะประชุมก่อนอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยเขาจะประชุมเสร็จแล้วก็อภิปรายกันเสร็จ
ใช่
วันที่14เช้า คำแถลงวินิจฉัยส่วนตนมาเลย
มาเลยใช่ไหม
พอคำวินิจฉัยส่วนตนเนี่ยตามซองเลยเนี่ย
อ๋อแล้วมาดูเพื่ออ๋อเราสอง
แล้วก็แต่ละคนเนี่ยบอกว่าตัวเองวินิจฉัยอย่างนี้เสร็จ ต้องทำคำวินิจฉัยกลาง
ออกมา
ออกมาและอ่านตอนบ่ายสอง
ข้อกล่าวหามีอะไรบ้างครับ
ข้อกล่าวหาเนี่ยนะครับก็บอกว่าคงไว้ซึ่งหุ้นห้างหุ้นส่วนจำกัด บุรีเจริญคอนสตรักชั่น อันนี้นะ ทีนี้ก็บอกว่ามีแนวโน้มหากผิดเนี่ยหลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรีคมนาคมปัจจุบันไม่ได้เป็นแล้ว
หากผิด ตอนนั้นหลุด
นะครับ
ซึ่งเนี่ยโยงถึงการยื่นบัญชีทรัพย์สิน
แน่นอน
อันนี้ยังไงไอ้ตรงนี้มากกว่าเนี่ย
เพราะว่าแปลว่า ในอดีตเนี่ยแจ้งบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จหรือไม่
ผมย้อนกลับไป
ที่ปปช.
ซึ่งไอ้นั้นมันเกี่ยวข้องกับการถูกอาจจะเคยยื่นต่อเรื่องเว้นวรรคทางการเมืองเหรอ
ก็โดนเลยอ่ะเพราะว่าคือถ้าแจ้งบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จเขาส่งศาลฎีกาถ้าลงโทษปั๊บถูกตัดสินตลอดชีวิตเลยนะฮะ
ใช่ไหม โอ้ และที่สำคัญถ้าเกิดว่าตรงนั้นมาเป็นนอมินีของรัฐมนตรีเนี่ยนะ
ครับ นะ
มันเกี่ยวข้องกับนี่เลย
ผลประโยชน์ทับซ้อน
โอ้โหนี่
เพราะว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญเนี่ยไปประมูลโครงการในกระทรวงคมนาคม
ประมูลและสัมปทานของคมนาคมพอสมควรนะ สิ่งที่ได้ชวนคิดต่อไปหากภูมิใจไทยโดนหากคุณศักดิ์สยามโดนแล้วกันย่อมต้องไม่พอใจพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรค
เกี่ยวอะไร
มี เกี่ยวอะไรศาลรัฐธรรมนูญ
ศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดสิน <laughs> เพราะว่าอย่าลืมนะคนที่ยื่นเนี่ยนะ
<laughs> มันเกี่ยวอะไร ครับ
คนที่ยื่น ร้องเรียนต่อคุณศักดิ์สยามเนี่ยเป็นพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคด้วยนอกเหนือจากก้าวไกลนะ
ครับ กับบางพรรคนะ ถูก
นั่นก็คือพรรคประชาชาติ
ปัญหาความขัดแย้งในพรรคร่วมอาจจะเกิดนะอันนี้เห็นยังบอกแล้วคดีของคุณศักดิ์สยามนะมีผลต่อทิศทางด้านการเมืองนะ
มี ครับ นี่คนที่ยื่นเนี่ยคือพรรคเพื่อไทยตอนนั้นพรรคเพื่อคือจริงๆไม่ใช่พรรคเพื่อไทยพรรคเดียวเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านแต่นำโดยพรรคเพื่อไทยไง
ใช่ใช่ใช่ ตอนนั้น พรรคร่วมกัน ถูกต้อง
ตอนครั้งที่แล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยใหญ่สุดใช่ไหม
ครับ
ในฝ่ายค้าน เอาเข้าข่ายว่าผิดตามรัฐธรรมนูญมาตรา114 วรรค 2หรือไม่
เนี่ย
นะ ห้ามสสหรือสวเนี่ยหรือกรรมาธิการเนี่ยมีส่วนว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม
ครับ
ในการพิจารณาเสนอคำความแปรยติหรือการกระทำด้วยการใดๆที่มีผลต่อการใช้งบประมาณรายจ่ายเพราะ
ครับ เข้าข่ายผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 144
ไอ้ห้างส่วนจำกัดอย่างที่บอกแล้วนะบุรีเจริญเนี่ยไปประมูลไง
ครับ
แล้วก็ถ้า บริษัทนี้ยังถือว่าคุณ ศักดิ์สยามให้โนมินี
โอ้
ถือหุ้นเนี่ยไม่ขาดเนี่ยนะ
โห
มีปัญหาแต่ถ้าขาดแล้วไม่มีปัญหา
ถ้าขาดแล้วก็จบ
ครับ
ถ้าไม่เกี่ยวข้องก็จบอาจจะออกดีนะ
เนี่ย เขาบอกว่าพฤติการเนี่ยก็เข้าข่าย
ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา154และมาตรา155เกี่ยวข้องกับนิติกรรมสัญญา
ซึ่งคุณศักดิ์สยามเนี่ยก็ไปให้ปากคำ
ครับ
และก็พยานกันตั้งแต่ นู่นนะต้นเดือนมกราวันที่14 ธันวาคมที่ผ่านมา
ใช่ไม่ได้มีหุ้นนี้ตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งเมื่อปี
นะครับ
62 เดี๋ยวจะให้ทีมกฎหมายรวบรวมข้อมูลและชี้แจงกับสื่อมวลชนตอนนั้นทางฝั่งของก้าวไกลบอกว่าข้อมูลของบุรีเจริญไม่เปิดเผยชี้เห็นว่าหลังจากการโอนหุ้นแล้วไม่มีการโอนหนี้สินก้อนนี้ออกไปด้วยนะเอกสารเป็นการมัดตัวครับว่า
ครับ คุณประกรณ์วุฒิเนี่ยนะนอกจากเกาะติดแล้วเนี่ยไปเป็นอะไรนะพยานของศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ
คดีต่อไปที่เกี่ยวข้องคุณพิธาครับ
คดี อีก2 คดีนะฮะ ก็จะมีของพรรคก้าวไกลล้วนๆนะคดีที่1เนี่ยจะวินิจฉัยกันวันที่24 มกราคมเนี่ย
ครับ ไอ้นี้โอ้
ก็น่าจะเวลาเดิมบ่าย 2คดีคุณพิธาถือหุ้นสื่อ ITV
ครับ โอ้ไอ้นี้ลุ้นนะได้ลุ้นมากเลยนะ
ก้ำกึ่งมาก
ก้ำกึ่งมากเรื่องนี้เพราะอย่างที่บอกคือพิสูจน์ว่า
นะ ก้ำกึ่งมาก
ITV ยังทำธุรกิจสื่อหรือไม่ถ้าพิสูจน์ว่ายังทำอยู่คุณพิธาโดนฮะ
แต่โดนก็สมัครได้
โซนโดนก็สมัครใหม่ใช่
ถ้าว่างนะ คดีที่2วันที่31มกราคมนะ
ครับ
67เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญจะนัดตัดสินคดีว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยผิดกฎหมายที่ไปหาเสียงเรื่อง112หรือไม่
มาดูอันดีคดีแรกเกี่ยวข้องคุณพิธาก่อนว่าด้วยการถือหุ้นสื่อ
ครับ
ITV เนี่ย โอนหุ้นจริงโอนหุ้นแล้วจริงหรือไม่โอนเมื่อไหร่
อืม อืม
สัญญาระหว่างไอทีวีกับสปน.ขาดไปแล้วหรือยัง
อืม
นะสปน.บอกเลิกสัญญาก็จริงแต่ว่ายังทำหน้าที่
คำตอบอันแรกไม่มีชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ตั้งแต่
คำต้อง
25 พฤษภาคมปี
ถูก
66 หลังวันสมัครแล้ว
โอ้ หลังวันสมัครแล้วไม่มีชื่อนะ
หลังเลือกตั้งแล้ว
ไม่มีชื่อหลังเลือกตั้ง
ไม่มีชื่อแต่เขาบอกว่าวันสมัครมีชื่อคุณ
เขานับที่วันสมัคร
ถูกต้อง
เพราะว่าคุณขาดถ้าไปทำธุรกิจสื่ออยู่วันสมัครเท่ากับ
ซึ่งตอนนั้น
วันนั้นคือขาดคุณสมบัติ
คุณพิธาบอกว่าถือในนามกองมรดก แต่
มรดก
ปัญหาคือศาลเชื่อไหม
เพราะได้ดูเอกสารกองมรดกเป็นชื่อของคุณพิธาไง
ไม่มีวงเล็บ
ไม่มีวงเล็บ
นะซึ่งพี่วีบอกแล้วว่า
เรื่องของมรดก
คดีมรดกสู้ไม่ได้
มรดกน่าจะตัดทิ้งไปแล้ว
ต้องสู้นี้แหละครับว่าเป็นสื่อหรือไม่ซึ่งจะต้องดูว่าสัญญาระหว่างไอทีวีกับสปน.ขาดแล้วหรือยังพยายามให้ข่าวว่าขาดไปแล้วเนื่องจากสปน.บอกเลิกสัญญาแต่ไอทีวีร้องอนุญาโตตุลาการและตอนนี้เรื่องไปที่ศาลปกครอง
คือคำว่าพอ ร้องอนุญาโตตุลาการเนี่ยขาดกับการพักเนี่ย ความหมายมันต่างกันนะ
ตอนนี้พัก
ถ้าพักเนี่ยเขาถือว่ายังทำธุรกิจสื่ออยู่แต่ถ้าขาดคือไม่ทำแล้ว
เพ ราะสปน.ไม่ใช่ที่สุดไง
ใช่
พักรอคำวินิจฉัยของศาลปกครอง
โอ้โหนี่ตรงนี้บอกแล้วได้ลุ้นนะแต่ถ้า
นะ
ไอทีวีไม่ทำธุรกิจสื่อคุณพิธารอด
รอด
กลับมาเป็นสสได้ปกติจะเป็นหัวหน้าพรรคหรือไม่ก็แล้วแต่ฮะ
อภิปรายต่อ เขาเปลี่ยนเลย
แต่ถ้าผิดนี่ครับก็คือว่าที่ตอนสมัครในขาดคุณสมบัติหมดสิทธิ์การเป็นสสเลยนะหายไปเลยนะ
แต่สมัครใหม่ได้
ก็ สะกิดใครสักคนออก
ก็นี่
สมัครเขตที่ไหนก็ได้
ครับ
ไอ้นั้นไม่ยุ่งยากมาก
ครับไม่ยุ่งยากนะก็อย่างที่บอกนะมรดกน่าจะจบไป
ครับ
ลุ้นเรื่องเดียวว่า ไอทีวียังคงความเป็นสื่อหรือไม่
มีความเป็นไปได้ ในแง่ของคุณพิธาคืออย่างที่บอกคือ 50-50 นะแล้วแต่ศาลนะเรื่องนี้
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยเรื่องนี้ครับเนี่ย
คือไอทีวีตั้งต้นเป็นองค์กรสื่อชัดเจน
ตั้งต้นไง
นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ถูกสปน.ให้ยุติ
ยุติหรือว่าพักอย่างที่บอกคือสองคำนี้ความหมายต่างกัน
ตอนนี้ สปน.บอกให้ยุติแต่ อย่างที่บอกไอทีวีบอกเขาพัก
เอา
เพราะรอคำสั่งศาลปกครอง
วันนั้นไอ้ทาง CEO ใช่ไหม
ครับคุณคิม
คุณทิมใช่ไหม คุณคิมไปให้เป็นปากคำ
ครับ
โอ้โหเนี่ย
อันนี้ต้องไปจับตาและก็ศาลจะวินิจฉัยวันที่
จับตาตรงนี้
24 นี้นะครับ
ครับอันพ้นคดีนี้มีลุ้น
ลุ้น
50-50
คดีเรื่องของมาตรา 112 ที่ไปหาเสียงไว้จะแก้หรือยกเลิกมาตรา 112 ในเวทีถูกทนายความ
โอ้
อิสระนะฮะไปยื่นร้องว่าอันนี้เป็นการกระทำที่ขัดต่อ ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ถือว่าล้มล้างก็คือว่าที่ผ่านมาก่อนเลือกตั้งก้าวไกลเนี่ยเป็นพรรคที่แบบหาเสียงว่าจะแก้มาตรา 112 หลังจากหาเสียงปั๊บถูกยื่นว่าการเสนอแก้มาตรา 112 นั้นเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง
ครับวันที่ 20 ธันวาคมที่คุณ
ครับ
ชัย
ชัยธวัฒน์
ธวัฒน์ตุลาธนรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าเป็นผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยก็แถลงเรื่องนี้นะ
ครับ
บอกว่าไม่คิดว่าจะไปยุบพรรคเรื่องนี้เพราะว่าเป็นการร้องให้หยุดการกระทำเหมือนที่เราบอกก่อนหน้านั้น
ครับ ไปฟังย้อนฟังเสียงของคุณชัยธวัฒน์หัวหน้าพรรค ก้าวไกลณตอนนั้นครับ
คดีนี้เนี่ยเป็นการร้องให้ยุติการกระทำครับไม่สามารถที่จะไปไกลถึงเรื่องยุบพรรคได้ การเสนอ ร่างกฎหมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร่างกฎหมายเรื่องใด โดยตัวมันเองแล้วนั้นไม่สามารถนำไปสู่การล้มล้างการปกครองได้ มีการตรวจสอบความชอบ ด้วยรัฐธรรมนูญอยู่ในกระบวนการอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น ก่อน ที่กฎหมายจะประกาศใช้นะครับ ดังนั้นเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ที่การเสนอร่างกฎหมายเพื่อจะแก้ไขกฎหมายใดกฎหมายหนึ่ง ไม่เฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมาตรา 112 เท่านั้น ทุกเรื่อง ไม่กระบวนการนิติบัญญัติตามรัฐธรรมนูญไม่สามารถนำไปสู่การล้มล้างการปกครองได้โดยตัวมันเอง
นี่ตามมาตรา 211 วรรค 4คำวินิจฉัยของถ้าเกิดกรณีว่าผิดนะ
ผิด
กรณีว่ามีการผิดนะว่าผิดเนี่ยเขาจะมีอะไรเขาจะสั่งว่าหยุด
ไอ้หยุดการกระทำ
เพราะในคำร้องที่ส่งไปศาลรัฐธรรมนูญนั้นบอกไม่ได้บอกว่าให้ยุบพรรคนะ
ไม่ให้ยุบพรรค
เหมือนที่หัวหน้าพรรคคุณชัยธวัฒน์พูดอะ
เราก็บอก
ให้หยุดการกระทำคือว่าห้ามนำเรื่องแก้มาตรา2ไปหาเสียงอีกถ้ากรณีผิดให้หยุดการกระทำแต่ว่าในรัฐธรรมนูญมาตรา 211 วรรค 4เนี่ยบอกว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้เป็นเด็ดขาดมีผลผูกพันรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐตรงนี้
องค์กรอิสระเน้นกกต.
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุตินะฮะสมมุติผิดและให้หยุดการกระทำเนี่ยกกต.ใช้เงื่อนไขนี้ใช้
ตอนนี้ไม่ต้องสมมุติแล้วพี่วีทนายธีรยุทธ์ซึ่งเป็นคนร้องเนี่ยรู้แล้วว่ามันไม่ถึงยุบพรรคในขั้นนี้
อ๋อ ไม่ถึงยุบพรรค
ไปร้องที่กกต.ไว้แล้ว
ใช่ไหม
ว่าอันเนี้ยให้คำร้องยุบพรรคเลย
เพราะต้องบอกว่าครั้งนี้นะถ้าศาลรัฐธรรมนูญแม้จะตีความให้ว่าผิดแล้วสั่งให้
หยุดการกระทำ
ก้าวไกลหยุดการกระทำห้ามนำหาเสียงเนี่ยแต่ว่าอย่างที่บอกคือไปกกต.สามารถร้องต่อได้
ได้
ต้องดูต่อ
นะครับต้องดูนะครับทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าในปี 2567 ต้องรู้นะฮะว่าก้าวไกลไปทางไหนเนี่ยไม่ว่าจะกลับมาเปลี่ยนหัวหน้าพรรคเป็นคุณพิธา
โอ้ คือ มีผลนะ
ฮะหรือไม่เพราะเรตติ้งต้องยอมรับเรตติ้งคุณพิธาดีกว่า
ยอมรับว่าคุณชัยธวัฒน์เนี่ยแม้เป็นหัวหน้าพรรคแต่บุคลิกหรือแนวคิดเนี่ยเป็นเหมือนกับขงเบ้งนะ
ฮะ
เป็นกุนซือวางแผนแต่คนข้างหน้าเนี่ยที่แบบตัวแสดงหลักเนี่ยต้องบอกว่าคุณพิธานะ
ครับ ต้องเป็นคุณพิธาคุณพิธายังเป็นพระเอกเกาหลีอยู่
คือขนาดคุณพิธาแบบไม่ได้ทำกิจกรรมการเมืองนะ ไอ้คะแนนนิยมต่างๆที่นิด้าโพลไปทำยังขึ้นนะ
ครับ ยังขึ้นนะแต่ทั้งหมดเนี่ยว่าหนึ่งจะเปลี่ยนหัวหน้าพรรคกลับมาเป็นคุณพิธาหรือไม่หรือคุณชัยวัฒน์ต้องไปตลอด
ครับ ซึ่งต้องดูไอ้มกรานี่แหละภายในมกราเนี่ย
และนะ และก็พรรคก้าวไกลจะปรับตัวอย่างไรขึ้นอยู่กับ9คนนี้พี่วี
9 คน
9คนนี้จะชี้ชะตา
ครับ
เรื่องของไม่ใช่แค่คุณพิธาอย่างเดียวนะจะชี้ชะตาทั้งของคุณศักดิ์สยามคุณพิธาและก็พรรคก้าวไกล
ครับ เป็นอีก เป็นอีกยุคหนึ่งเป็นอีกปีหนึ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะเป็นคนกำหนดทิศทางของการเมืองไทยนะครั้งแรกต้องย้อนกลับไปปีไหนฮะคุณทักษิณ
ครับ ถูกต้อง ก็ปี51
ปี 51 คดีสุกุล
ใช่
ถือหุ้นนะ
อ๋อปีนั้นปี
รอด ซีซีดิ
44ครับแต่ยุบพรรคไทยรักไทยปี51
คือตอนนั้น ตอนคุณทักษิณเนี่ยที่อยู่มาถึงทำให้เพื่อไทยอยู่มา 22 ปี ครั้งนั้นจุดเปลี่ยนสำคัญนะ
จุดเปลี่ยนสำคัญ
7-8 8-7 ใช่ไหม
8-7
8-7 คุณทักษิณไม่ผิดโอ้โห
ไม่คุณทักษิณเขาบอกว่าอะไรนะบกพร่องโดยสุจริต
บกพร่องโดยจุด คำว่าบกพร่องสุจริตโดยสุจริตตอนนั้นทำให้คุณทักษิณ พรรคเพื่อไทยรอดมาการเมืองเปลี่ยนเลยนะเพราะฉะนั้นครั้งนี้มกราปีในเดือนนี้ก็เป็นตัวแปรสำคัญศาลรัฐธรรมนูญเป็นตัวแปรสำคัญเหมือนกันในการบอกทิศทางว่าการเมืองข้างหน้าจะเป็นยังไง
รอดมา ครับ